I have these lucid dreams where I can't move a
'Cause I'm lost in
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ The Scenery Vintage Farm ค่ะ นี่ โปรเจกต์ สัตว์โปรดของโปรเจกต์เขา
เขาไม่ให้เข้า
ไม่ไม่ได้ ได้แค่นี้ลูก
เจนวัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ให้เขาไปเลยดิลูก
ตอนนี้นะคะโปรเจกต์กำลังจะปาโป่งใช่ไหม ตอนนี้โปรเจกต์กำลังจะปาโป่งนะคะ
ทำอะไรกันดีไป
แล้วก็มีปลากระป๋องด้วยดูดิว่าโปรเจกต์จะได้อะไร อ่ะเดี๋ยวเราปะไปซื้อคูปองแป๊บ อ่ะโปรเจกต์ ดูดิ ให้โปรเจกต์เล่นเองเลย
ปลาโดนกระป๋องอ่ะ
อ่ะ เอาไหนเลือกเอา เอา สู้ๆนะ เฮ้ย เอาเอาใหม่เอาลูกต่อไปลูกต่อไป
ปลาโดนกระป๋องเอ้า
ให้โดนนะ เอา
มาแรง
เอา มันเล็งอะไรไปข้างบนตลอดเลยวะ
เอ้า
อ๋อเอาเอาเกือบแล้วเกือบแล้ว เออเอาต่อไป อ่าอีกลูกหนึ่งสุดท้าย ขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างมันยากไหม
พ่อหนูทำ
ฮะ ซ่ามากเลยซ่ามาก
โอ้ลูก
ขึ้นไปไหน
ไม่ให้ขึ้น
เข้าไม่เอาไม่เข้าหรอกลูก
แต่เท้า
เนี่ยเดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อ
เออไปดูหน้าต่อไปเร็ว
มาเร็ว อ่า มาแล้วมาแล้วโปรเจกต์ หมุนหมุนหมุน มาแล้วมาแล้ว นี่ เราก็มาถึงบ้านพักของเราแล้วนะคะ บ้านพักของเราชื่อว่าบ้านเซทาเลีย เดี๋ยวเราจะเข้าไปรีวิวในห้องให้ดูนะคะ อันนี้ห้องเราหมายเลขสิบเอ็ดนะ โอเคค่ะ นี่เจอเด็กหนึ่งคน
อันนี้ก้อนหิน
โอเค เข้ามาโซนแรกนะคะ นี่ก็จะเป็น แต่งน่ารักมากเลย อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ
แล้วก็เป็นมินิบาร์เล็กๆค่ะ มีน้ำมีขนมไว้รองรับนะคะ ห้องนี้นะคะยังสามารถแช่อ่างน้ำไปแล้วดูทีวีได้ด้วยอีกค่ะ ฟินสุดๆ
ต่อไปเป็นโซนเตียงนอนของเรา นี่เตียงนอนของเราก็จะเป็นแบบนี้
หันไปดู
แล้ววิวแบบห้องเราดีมากใช่ไหมเจก นี่ค่ะ มีโต๊ะทำงาน แล้วก็มองออกไปคือเห็นน้องแกะเลย เดี๋ยวเราพาไปดูน้องแกะเนี่ย มองออกไปคือเห็นน้องแกะเขาเล่นอยู่ในสนาม เห็นแกะเลยแบบ ใกล้ชิดใช่ไหมเจก ใกล้ชิดมากๆ เดี๋ยวพาไปดูทางรีวิวทางเข้าห้องน้ำหน่อย เดี๋ยวเราพาไปดูทางเข้าห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นพวกตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำ
มาก่อน
มีอ่างล้างมือ
มาก่อน
โอเค มีบาสบอลด้วย เอาไปเก็บลูก นี่ อันนี้ก็คือเป็นอ่างของเรา สามารถส่งมาแช่ได้เลย
หันไปมองข้างนอกหันมาดิ
นี่ แล้วก็เห็นป้าป๋าอยู่ข้างนอกเลย โอเค เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราพารีวิวขึ้นไปดูชั้นบนนะคะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปรีวิวชั้นบนนะว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้มีสองชั้น มีชั้นด่านฟ้าด้วย
ข้างบน
ใช่
อันนี้เป็นช่วงเย็นนะคะ ฟาร์มปิดแล้วค่ะ เราสามารถออกมาปั่นจักรยานหรือเดินเล่นชิลๆรอบฟาร์มได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ฟินสุดๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นด่านฟ้าของเราค่ะ วันนี้เราจะมาปิ้งบาร์บีคิวกันบนนี้ค่ะ เขาเตรียมของไว้ให้เราแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็บาร์บีคิวของเราก็มาแล้วนี่ เตรียมปิ้งบาร์บีคิวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิ้งบาร์บีคิวให้โปรเจกต์กิน ตอนนี้นะคะทุกคน โปรเจกต์เข้ามาเล่นอ่างน้ำดูดิ ตี <laughs> โปรเจกต์ลุกขึ้นมานิดนึงได้ไหม ตีฟองเยอะไปหน่อยค่ะ อุ้ย ดูหัวดิ หุยบาสบอมลูกนึงแบบใช้ได้เยอะมาก นะให้โปรเจกต์เล่นอ่างน้ำก่อนนะคะ เราไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยใช่ไหมโปรเจกต์ เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะ บ๊ายบายนะโปรเจกต์เร็ว โปรเจกต์บ๊ายบายก่อน
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ โปรเจกต์ก็แวะมาให้อาหารน้องแกะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้องเป็ดน้องปลานะคะ อาหารตรงนี้นะคะ ก็คือหยิบได้ฟรีเลยค่ะ เขามีไว้บริการสำหรับคนที่มาพักนะคะ น้องแกะแวะมาทักทายพวกเราก่อนที่เขาจะออกไปทำงานค่ะ โปรเจกต์ก็ชอบสุดๆ โปรเจกต์บอกขนนิ่มมากเลย น้องแกะที่นี่เชื่องมากเลยนะคะ สามารถจับเล่นได้ทุกตัวเลยออกมาให้อาหารเป็ดต่อค่ะ แต่ดูเหมือนน้องเป็ดจะไม่ค่อยหิวนะ เดินหนีใหญ่เลย เทไปเลยจ้า ขากลับก็แวะตักปลาหน่อยค่ะ ก่อนที่จะเอาตะกร้าไปคืนพี่ๆที่โรงแรมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านบนชั้นด่านฟ้าของเรานะคะ สามารถมองดูน้องแกะได้อย่างนี้เลย ข้างล่างก็ติดกับคอกแกะเลยนะคะ สามารถออกมายืนเล่นกับเขาแบบนี้ได้เลย เขาก็จะวิ่งมาหาเรานะคะ น้องแกะเขาเชื่องค่ะดูข้างนอกร้อนค่ะ โปรเจกต์ขอเข้ามานอนดูข้างในต่อนะ แค่เปิดผ้าม่านไปก็เจอน้องแกะเต็มเลย สดชื่นมากเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลำธารหลังที่พักเรานะคะ เขาก็จะมีชิงช้า ธรรมดาเขาจะให้ลงไปนั่งจิบชาอะไรได้ แต่ว่าตอนนี้เรามามันน้ำมันแรง เขาก็เลยนั่งไม่ได้ โปรเจกต์ก็อยากเล่นน้ำมาก แอบลงไปหนึ่งแมตช์ แอบลงไปนะ
ก่อนกลับขอแวะมาให้อาหารน้องม้าอีกสักรอบค่ะ
สำหรับคลิปนี้น้องโปรเจกต์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายแกะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องน้องโปรเจกต์ไปนะคะ
แล้วก็กดกระดิ่งด้วย
เพื่อมาดูว่าคลิปต่อไปน้องโปรเจกต์จะไปที่ไหนใช่ไหม ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ลาไปกับน้องแกะเยอะแยะเลย บ๊ายบายยัง
บ๊ายบายแกะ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 